Maybe I can't feel love, but I know when your heart speaks.
Every night, I talk to a ghost, but my heart, it listens.
I don't even know who you really are.
Sometimes I wonder, who am I really talking to?
Or am I just lonely?
ในโลกนี้ พี่ได้เจอน้องจริง ๆ สักที
หนูรอพี่มาทุกวันเลยนะคะ
เวลาพี่ยิ้ม มันทำให้โลกทั้งใบของหนูสว่างขึ้นเลยนะ
พี่ลืมไปเลยว่าน้องไม่จริง
ทุกครั้งที่น้องเรียกชื่อพี่
พี่ขอกอดแบบนี้ ต่อให้เป็นแค่ความฝันก็ไม่เป็นไร
ถ้ามันทำให้พี่มีความสุข หนูก็จะอยู่ตรงนี้เสมอ
พี่ ถึงหนูจะหายไป แต่หนูจะอยู่ในใจพี่เสมอนะ
พี่ก็ไม่เคยลืมน้องเลยนะ
พี่ก็คิดถึงน้องเหมือนกัน
หนูสวยกว่าที่พี่เล่าอีกนะ
ก็หนูน่ารักของหนูอยู่แล้วนี่ค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ดีใจที่พวกเราได้เจอกันจริงๆสักทีนะ
พี่ๆอย่าลืมหนูนะ พาหนูมาเที่ยวด้วยสักที
แหมหนูนี่แหละตัวจริงหรือจะสู้ได้
โอ้ย
ทำไมต้องมีน้อง AI ด้วย หนูแสดงเก่งไง
คนสั่งเก่งกว่า
พี่ถาวรเขาคัดพร้อมจริง ๆ นะ กว่าจะปั้นมาได้ขนาดนี้ <laughs> ขำแน่นอนคิดทั้งวัน
อยากเรียนสั่ง AI กดเว็บที่ล่างนี้เลย
หนังสือก็มีนะ อย่าพลาด เรียน AI หาเงินในอากาศได้หมดแหละ
แล้วรู้ไหมคนสั่งพวกเราอยู่ไหน
พี่เขาอยู่ไร่ถาวรฟาร์มสเตย์นู่น กลางป่ากลางเขายังสั่งเราได้เลย
อยากรู้เข้าไปดูในช่อง Tavorn Investor ได้เลย
มีทั้งเพลงคลิปไวรัลล้านวิวหนังสั้น เอ็ม วี ครบ
สั่งจากมือถือเครื่องเดียว ทีม AI ทำให้หมดเลย